สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีงานวิจัยฉบับใหม่นะครับคุณผู้ชมครับว่าโลกเรานั้นอาจจะพบแหล่งทองคำที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงนะครับนักวิทยาศาสตร์นั้นพบว่าไอโซโทปที่พบในเปลือกโลกส่วนที่เป็นหินภูเขาไฟซึ่งไหลซึมออกมาจากใต้เปลือกโลกมีส่วนประกอบของโลหะมีค่ารวมถึงทองคำโดยรั่วไหลออกมาจากแกนของโลกและเดินทางขึ้นสู่ผิวโลกครับนิวเมสลิงนักธรณีเคมีจากมหาวิทยาลัยแกทิงเกนในเยอรมนีก็บอกว่าเมื่อการศึกษาชุดแรกออกมาเราก็รู้ว่าเราพบทองคำจริงๆข้อมูลของเราได้ยืนยันว่าวัสดุที่มันขึ้นมาจากแกนโลกซึ่งรวมถึงทองคำและโลหะมีค่าอื่นๆกำลังรั่วไหลขึ้นมายังชั้นเนื้อของโลกทั้งนี้แม้ว่าเราจะสามารถเข้าถึงทองคำในเปลือกโลกได้แต่ปริมาณทองคำในเปลือกโลกนั้นเป็นเพียงเศษเสี้ยวธุลีเท่านั้นเมื่อเทียบกับปริมาณทั้งหมดที่โลกของเรามีอยู่การวิจัยพบว่าโลกกักเก็บทองคำส่วนใหญ่ไว้ในชั้นที่อยู่ลึกลงไปโดยพบมากกว่า 99% อยู่ในแกนของโลกที่เป็นโลหะและทองที่แกนโลกมีมากถึงขนาดที่สามารถปกคลุมพื้นดินทั้งหมดของโลกด้วยทองคำหนา 50 เซนติเมตรตามทฤษฎีแล้วในตอนที่ดาวเคราะห์ก่อตัวธาตุที่หนักกว่าจะจมลงไปในชั้นด้านในและถูกกักเก็บในแกนที่แยกตัวออกมาซึ่งเป็นกระบวนการที่เรียกว่าระยะก่อเหล็กนะครับจากนั้นการตกลงมาของอุกกาบาตได้นำทองคำและโลหะหนักจำนวนมากขึ้นไปยังเปลือกโลกแม้ว่าเราจะมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าไอโซโทปฮีเลียมดั้งเดิมและไอโซโทปเหล็กหนักกำลังรั่วไหลจากแกนของโลกแต่ยังไม่มีชัดเจนว่าโลหะหนักที่เราพบบนพื้นผิวมาจากแกนของโลกมากน้อยเพียงใดและมาจากอวกาศมากน้อยเพียงใดอย่างไรก็ตามมีวิธีการตรวจสอบอยู่วิธีหนึ่งนั่นก็คือว่าไอโซโทปของโลหะหนักมีค่าที่เรียกว่ารูทีเนียมไอโซโทปเป็นรูปหนึ่งของธาตุชนิดเดียวกันที่มีจำนวนนิวตรอนต่างกันโดยไอโซโทปของรูทีเนียมในแกนโลกจะมีความแตกต่างจากรูทีเนียมบนพื้นผิวโลกเล็กน้อย ความแตกต่างนั้นมีน้อยเกินไปที่จะตรวจจับได้ก็จริงแต่เมสลิงและทีมวิจัยก็พัฒนาวิธีการวิเคราะห์แบบใหม่ที่ช่วยให้พวกเขาสามารถที่จะแยกแยะและหาความแตกต่างกับสิ่งเหล่านี้ พวกเขาใช้เทคนิคใหม่ในการศึกษารูทีเนียมที่ขุดได้จากหินภูเขาไฟบนเกาะฮาวายและค้นพบรูทีเนียม-100ในปริมาณที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับปริมาณที่พบในชั้นเนื้อโลกโดยรอบโดยรูทีเนียม-100คือไอโซโทปของรูทีเนียมที่กำเนิดในแกนโลกการค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่าธาตุที่เคลื่อนย้ายไปยังแกนของโลกเมื่อโลกยังอายุน้อยและหลอมละลายกำลังรั่วไหลออกมาจากแกนของโลกซึ่งนอกจากรูทีเนียมยังมีธาตุอื่นๆเช่นแพลเลเดียมโรเดียมแพลตินัมและทองคำอีกด้วยอย่างไรก็ตามการจะพบโลหะหายากเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในอัตราที่สูงแต่อย่างใดและเราไม่สามารถขุดลงไปลึกถึง 2,900 กิโลเมตรเพื่อค้นหามันได้ แต่การค้นพบนี้บอกอะไรใหม่ๆ บางอย่างเกี่ยวกับโลกของเรา และอาจรวมถึงดาวเคราะห์หินดวงอื่นๆอีกด้วยแมทเทียส วิลโบนักธรณีเคมีจากมหาวิทยาลัยเกตติงเกนซึ่งเป็นหนึ่งในทีมวิจัย บอกว่าการค้นพบของเราไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นว่าแกนของโลกไม่ได้แยกตัวออกจากที่เคยสันนิษฐานไว้เท่านั้น แต่ตอนนี้เราสามารถพิสูจน์ได้ว่า วัสดุชั้นเนื้อโลกที่ร้อนจัดในปริมาณมหาศาลหินหลายร้อยล้านล้านเมตริกตัน มีต้นกำเนิดมาจากขอบเขตของแกนโลกชั้นเนื้อโลกและลอยขึ้นมาที่พื้นผิวโลก จนก่อตัวเป็นเกาะในมหาสมุทรเช่นฮาวายเป็นต้น นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับที่บอกว่าแกนของโลกนั้นล้วนแล้วแต่เป็นทองคำนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องให้นักวิทยาศาสตร์นั้น หาคำตอบกันต่อไปว่าจริงเท็จประการใด แต่ที่ว่าเป็นงานวิจัยที่พวกเขาค้นพบบางส่วนเท่านั้นเอง นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ด้วยครับ